พอเห็นคำสั่ง 9/259 แล้วเนี่ย มันสะท้อนหลายเรื่องนะฮะซึ่งให้เห็นของการถอยหลัง ของประเทศไทย อย่างน้อยเนี่ยคำสั่งนี้เนี่ย เป็นคำสั่งที่ให้ความสำคัญค่อนข้างน้อยกับ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม นะฮะ เห็นทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเห็นกระบวนการทำ EIA เห็นกระบวนการที่จะต้องพิจารณาโครงการอย่างรัดกุมเนี่ยกลายเป็นเรื่องอุปสรรคการลงทุน กลายเป็นเรื่องน่ารำคาญนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยคำสั่งนี้เนี่ยนะฮะเป้าหมายจริงๆก็คือว่าทำอย่างไร ให้ จัดหาผู้มารับเหมาดำเนินโครงการเนี่ยรับเหมาก่อสร้างดำเนินการเนี่ยให้เร็ว ฉะนั้นเนี่ยก็มองว่ากระบวนการ EIA เนี่ยเป็นอุปสรรค เพราะว่าดูเหมือนมันล่าช้าไม่ทันกับความต้องการของการลงทุน ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เห็นยิ่งชัดเข้าไปอีกว่า รัฐบาลนี้หรือคสช.เองเนี่ยเห็นว่าการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด การเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นเรื่อง สำคัญที่สุดส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเอาไว้ข้างหลังค่อยว่ากัน นะฮะ แล้วก็พยายามที่จะเสนอว่าไม่ได้ละเลย กระบวนการทำ EIA แต่ว่าให้ทำไปพร้อมๆกัน เราต้องทราบนะครับว่า หลายโครงการหลายเรื่องหลายราวที่ทำไปพร้อมๆกันไม่ได้ ต้องมีเป็นขั้นเป็นตอนอย่างโบราณที่เขาเคยพูดบอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาเขาไหม้ ฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยทำพร้อมกันไม่ได้แต่ต้องดูน้ำหนักดูชั่งกันว่า อะไรที่เป็นเรื่องของปัญหาที่จะก่อให้เกิดมากอะไรเป็นเรื่องของความรุนแรงอะไรเป็นเรื่องของผลที่จะตามมา แล้วก็จัดลำดับขั้นตอน พระราชบัญญัติส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติปี 35 มาตรา 47 ที่ถูกยกขึ้นมาในคำสั่งนี้เนี่ยได้กำหนดกระบวนการขั้นตอนไว้อย่างดี ก็คือว่า จะต้องมีการพิจารณาผ่าน EIA ก่อนกรม.ถึงจะอนุมัติให้ดำเนินโครงการได้ ซึ่งเมื่อกรม.อนุมัติโครงการได้เนี่ยตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างก็ไปว่ากันว่าใครจะมา แต่ว่าไอ้คำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่บอกไม่ต้องไปทำ นะฮะแล้วก็ให้โครงการเนี่ยที่บอกว่าจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยเอาเข้าครม.ไปเลย แม้แต่ในเนื้อหาคำสั่งนะครับ เขายังมีคำถามเยอะแยะเลย อย่างเช่น ที่บอกว่าให้เพิ่มวรรค 4นี่นะฮะ แล้วบอกว่าในกรณีที่เป็นคำสั่งจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยผมไม่แน่ใจใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะเป็นเร่งด่วนประชาชนตัดสินใจร่วมได้ไหมเพราะว่าผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง แล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถรู้ไหมว่าไอโครงการที่จะเข้ามากระทบกับเขาเนี่ยมันเป็นโครงการที่ใครไปกำหนดว่าจำเป็นเร่งด่วนหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะฮะ ประเด็นที่สองในเนื้อหาเนี่ยได้พูดบอกว่าที่รอโครงการที่รอผลการพิจารณานะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจมันหมายถึงโครงการที่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้วใช่ไหม ถึงจะเอาเข้าครม.ได้ ไอโครงการจำนวนมากนะขณะนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เริ่มที่จะทำ EIA แล้วนั่นเองอันนี้ถูกตีความได้ไหมว่ายังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณา การเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคือเข้าของคจก.เข้าของกกวลหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะครม.ก็ต้องไปดูด้วยว่า โครงการหรือกิจการไหนเนี่ยนะฮะที่รอผลการพิจารณา ถ้ายังไม่รอผลการพิจารณาเนี่ยถ้าครม.หยิบยกขึ้นมาพิจารณาอนุมัติเนี่ยจะผิด กฎหมายหรือไม่จะขัดกับกฎหมายหรือไม่ขัดกับคำสั่งนี้หรือไม่อะไรนี่นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าวิเคราะห์มากสำหรับคำสั่งนี้นะฮะ ซึ่ง มันจะเจอ เมื่อครม.เนี่ยอนุมัติให้ดำเนินโครงการได้นะฮะครม.อนุมัติแล้วผู้อนุมัติเนี่ยก็อยากให้โครงการดำเนินการไปได้อยู่แล้ว สอง ทุนที่ได้ประมูลแล้วเนี่ยก็อยากให้โครงการตัวเองไม่ชะงักก็ไปได้ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดสามแรงสามพลังใหญ่นะฮะ ที่จะรวมตัวกันในการที่จะทำให้โครงการเนี่ยเดินไปได้อย่างไม่ติดขัด กองกำลังแรกคือคสช.นะฮะ ใช้กำลังอันไหนแน่นอนกองกำลังทหารที่อยู่ในพื้นที่ว่าไปทำเสียให้โครงการนี้มันไปได้ รัฐบาลใช้เครื่องมือกลไกของรัฐในพื้นที่ ผู้ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็แล้วแต่นายอำเภอไปทำเสีย ให้ไม่มีการคัดค้าน ทุนใช้ยังไงทุนก็คือใช้ ทุ่มงบประมาณไปในเรื่องของการทำ มวลชนประชาสัมพันธ์การไปประสานกับผู้นำท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะให้โครงการนี้ไปได้สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดแรงกดดัน หนักมากนะครับแรงกดดันแรกจะไปกดดันกับกระบวนการพิจารณา EIA เกิดกดดันทั้งคชก.ผู้ชำนาญการที่จะต้องพิจารณา ว่า ต้องทำให้ได้ต้องผ่านให้ได้ ฉะนั้นเนี่ย ทำให้คชก.เองเนี่ยจะต้องอึดอัดผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ ว่าถ้าผ่านไปเนี่ยนะฮะ ก็จะกลายเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องมือ ของคสช.หรือเปล่าเป็นเครื่องมือคำสั่งนี้หรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็จะถูกแรงกดดัน นะฮะและดีไม่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนตัวผู้ชำนาญการในอนาคตก็ได้นะฮะ ส่วนกดดันที่สองเนี่ยนี่เป็นกดดันภาคประชาชนเลยนะฮะ กดดัน ผู้ที่กำลังสงสัยกับโครงการนี้ผู้ที่คัดค้านโครงการ เหตุผลก็คือว่า จะมีกลไกต่างๆเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้มีกระแสคัดค้าน ไม่ให้มี ปฏิกิริยา ซึ่งอาจจะถูกกล่าวหาได้ว่าพวกนี้ ทำให้เกิดความปั่นป่วน ก่อความวุ่นวายในชาติบ้านเมือง ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเนี่ยวิเคราะห์ว่าสิ่งเหล่านี้มีแนวโน้มเกิดขึ้นสูงมาก แล้วเราจะไม่เรียกร้องในเรื่องของปลองดองผมก็ยังสงสัยว่ามันขัดกันหรือเปล่าคำสั่งนี้อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นในอนาคตก็ได้ แล้วอย่างนั้นนี่นะฮะนอกจาก ความล้าหลัง ของการดำเนิน ในเรื่องของโครงการที่ไม่สนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งมันล้าหลังมากกับการที่ทำคู่ขนานกันไปเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทั่วโลกรู้เขาจะหัวเราะกันหรือเปล่า กับเรื่องที่สองก็คือมันจะเกิดความขัดแย้งในระดับพื้นที่ ค่อนข้างสูงมีแนวโน้มอย่างนั้นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ